โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม ฐานรากหลังโควิด ด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี ตำบลดอนมนต์ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ กิจกรรมในตำบลดอนมนต์ในเดือนกรกฎาคมนั้น คณะอาจารย์ประจำตำบลและผู้ปฏิบัติงาน ได้ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพ และได้ประชุมร่วมกับผู้นำในชุมชน เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ในชุมชนให้มีคุณภาพ โดยใช้เทคโนโลยีมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าและบริการ ให้มีนวัตกรรมและมีมูลค่าสูง และมีการใช้วัตถุดิบที่หมุนเวียนในชุมชน เพื่อการสร้างรายได้ให้ชุมชนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยมีผลิตภัณฑ์หลักประกอบด้วย หนึ่ง แหนมเนื้อดอนมน เนื่องจากในตำบลดอนมนมีกลุ่มเลี้ยงโคกระบือประจำตำบล โดยมีการจัดตั้งกลุ่มแม่บ้านเพื่อแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารจากเนื้อสัตว์ต่างๆ ที่สมาชิกกลุ่มได้มีการเลี้ยงไว้เป็นจำนวนมาก สอง หน่อไม้อบแห้ง ในตำบลดอนมนนั้นมีแหล่งหน่อไม้ทั้งหน่อไม้ป่า ไผ่รวก ไผ่เลี้ยง หน่อไม้ก็ถือว่าเป็นพืชผักธรรมชาติที่ตลาดยังต้องการเป็นจำนวนมาก การนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หน่อไม้อบแห้ง ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับผู้บริโภค และทางผู้ปฏิบัติงานได้ทำการเรียนรู้เพิ่มทักษะด้าน บี ซี จี และความเป็นผู้ประกอบการจากหลักสูตร U two T for บี ซี จี และได้เขียนแผนธุรกิจการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็ง เพื่อพัฒนาแนวทางธุรกิจของผลิตภัณฑ์ต่อไป